บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ค่ะราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะใจเย็นๆค่อยๆรับชมอย่าเพิ่งหนีแอมไปไหนนะคะคลิปนี้นะคะถ่ายทำไว้ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายนเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายนนะคะจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องนะคะจัดส่งทางไปรษณีย์ค่ะสำหรับนะคะค่าจัดส่งคิดเป็นแบบเหมาๆนะคะลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาๆห้าสิบบาททุกบ้านค่ะและสำหรับลูกค้าที่ต้องการจ่ายเงินหน้าบ้านหรือเก็บเงินปลายทางนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเหมาเหมาเจ็ดสิบบาททุกบ้านค่ะสามารถสั่งได้นะไม่ว่าจะเป็นสองต้นสามต้นหรือสิบต้นเราก็คิดเป็นอัตราค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาไม่มีบวกค่าจัดส่งใดๆเพิ่มเติมนะคะสั่งกันได้เลยค่ะและยังไม่พอนะคะโปรนี้นะราคาเบาๆยังไม่พอค่ะแอมมีไม้แถมให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อครบนะคะห้าต้นขึ้นไปเราแถมนะคะมณีล้อมเพชรแผลงนะคะซึ่งจะติดด่างน้อยนะคะให้ด้วยนะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะสามารถนะคะโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อขอซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะนะคะนี่เลยนะคะวันนี้จะพามาชมนะคะบอนสีนะคะฟอร์มกอที่แอมเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะถ้าหัวเขาแกร่งและแข็งแรงนะคะเขาสามารถนะคะปรับสภาพอยู่นอกตู้ได้แบบนี้เลยนะคะบอนสีเลี้ยงง่ายมากค่ะหากมือใหม่ท่านใดนะคะมีความกังวลว่าจะเลี้ยงบอนสีไม่รอดนะคะสามารถแอดไลน์นะคะหรือโทรมาได้นะเพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะแอมยินดีให้คำแนะนำค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะเราลงกระถางสิบห้านิ้วไว้แบบนี้นะคะมีกระมังรองน้ำนะคะน้ำอย่าขาดนะคะถ้าเราเลี้ยงบอนสีนะคะเน้นใบก้ามปูนะคะสามส่วนดินหนึ่งส่วนนะคะดินนี้นะคะที่เรานะคะนำมาปลูกนะคะก็เป็นดินที่เราแบ่งขายให้กับลูกค้านั่นแหละค่ะเป็นดินที่ยังไม่ได้บดนะคะนำมาปลูกไม้หัวเลี้ยงนอกตู้แบบนี้ค่ะเอาละค่ะพูดมาเยอะแล้วนะคะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆในรายการ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนี้กันเลยค่ะที่รายการนี้นะคะลักษณะทรงใบกลมยับยับกัดสีชมพูนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพบุตรค่ะแต่จะเป็นเทพบุตรแผลงนะคะโทนสีนะคะแบบนี้นะคะสวยนะแนะนำนะคะให้รับไปสองต้นนะคะไปจัดฟอร์มก่อนนะคะสวยมากค่ะวันนี้เราแบ่งให้ในราคาเบาๆนะคะเทพบุตรแผลงแบ่งให้ในราคากระถางละสี่สิบบาทค่ะวันนี้มีมาให้เลือกเยอะเลยนะคะยกตัวอย่างมาเพียงแค่สี่กระถางก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะอยากจัดฟอร์มกอโทนสีสวยๆหวานๆนะคะแนะนำค่ะเทพบุตรในราคาสี่สิบบาทจ้ารายการนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะเป็นงานโชว์เม็ดนะคะกัดสี นะคะ ออกโทนน้ำตาลอมแดงนะคะ เข้มๆค่ะนะคะ เราจะใช้เป็นรหัสนะคะ ลูกไม้รหัส บี สอง นะคะ ระบุมาให้แอมด้วยนะว่าเป็นลูกไม้รหัส บี สอง นะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ สี่สิบ บาทนะคะ โทนสีเข้มๆนะคะ มีเม็ดจมฝังลึกนะคะ สีแดงนะคะ ต้นนี้นะแนะนำค่ะ รับไปจัดฟอร์มกอนะคะ สวยมากค่ะ เพราะว่านะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ สวยมากค่ะ แนะนำให้สะสมนะคะ ลูกไม้รหัส บี สอง ในราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ จ้ามาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีเป็นลูกไม้นะคะ ลักษณะทรงใบไทยนะคะ เป็นงานโชว์เม็ดนะคะ เม็ดสีชมพูเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ โทนสีสวยมากค่ะ วันนี้นะคะ เราแบ่งให้นะ ในราคากระถางละ สี่สิบ บาทนะคะ รับไปจัดฟอร์มกอสวยๆนะแอมขอใช้เป็นรหัสแบบนี้นะคะ จะได้ระบุกันได้ถูกต้องนะ ลูกไม้ บี สิบสี่ นะคะ ใช้เป็นชื่อเรียกขานนะคะ ลูกค้าจะได้สั่งจองกันได้ถูกต้องนะคะ แนะนำค่ะ ราคานี้ดีงามมากค่ะ รับไปสักสองต้นนะคะ ไปจัดฟอร์มกอสวยๆกันค่ะ รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะ จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นั่นเองนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้าวงการบอนสีนะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างตอนโตของทศกัณฐ์ให้ชมกันนะคะ จะได้ประกอบนะคะ การตัดสินใจนะคะ วันนี้นะ เราแบ่งให้นะคะในราคาเบาๆและเบามากค่ะ แบ่งให้ในราคากระถางละ สี่สิบ บาทนะคะ แนะนำค่ะ ทศกัณฐ์เขาจะแตกหน่อนะคะ เมื่ออายุประมาณ หก เดือนขึ้นไปนะแนะนำให้จัดฟอร์มก่อนนะคะ สักสองต้นนะคะ ราคานี้คือดีงามน่าสะสมมากนะคะ ความสูงของเขาจะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะคะ ใบก็จะมีอ่าสี่ใบบ้าง ห้าใบบ้าง แล้วแต่กระถางนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทศกัณฐ์ในราคา สี่สิบ บาทค่ะ และนี่คือตัวอย่างตอนโตของทศกัณฐ์นะคะ น้องเป็นไม้กัดสีนะคะ ที่งานดีมากๆค่ะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งรายการนะคะ บ้านไหนยังไม่มีนะคะ น่าสะสมมากค่ะ แนะนำนะคะ อยากได้ฟอร์มกอสวยๆ รับไปสองกระถางค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะ คัดหน้านะคะ โทนสีเข้มๆนะคะ มาให้สะสมกันค่ะ วันนี้เราแบ่งให้ในราคากระถางละ ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ แนะนำค่ะมือใหม่นะคะ ใจร้อนนะคะ อยากได้ฟอร์มกอสวยๆเร็วๆนะคะ แนะนำให้รับไปสองกระถางเพื่อไปจับฟอร์มกอนะคะ สวยมากโทนสีนี้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสวยงามนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ศิลาหุ้มทองในราคากระถางละ ห้าสิบ บาทจ้า รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะค่ะโทนสีเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วนะคะต้นนี้นะคะสวยนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวันนี้นะคะความสูงคือน้องพร้อมนะคะย้ายขึ้นกระถางห้านิ้วครึ่งหรือแปดนิ้วได้เลยนะคะสูงมากค่ะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูจากมือแอมนะคะนี่นะคะความสูงนะคะก็จะอยู่โดยประมาณนะคะสิบสี่ถึงสิบห้าเซนแล้วนะคะวันนี้แบ่งให้นะคะในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะหอกสัตโลหะค่ะมาต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าขวัญดาวนะคะความสูงจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะแอมเคยลงขายไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่แจ้งชื่อชื่อลูกค้าไปว่าเราจำชื่อไม่ได้นะคะแต่ลูกค้าก็น่ารักมากค่ะ เอฟ จนหมดเลยค่ะไม่มีจำนวนสำรองเลยนะรุ่นนี้นะคะเริ่มโตมาแล้วนะคะขวัญดาวนะคะน้องเป็นไม้ที่สวยแข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะขวัญดาวไซส์กระถางสี่นิ้วในราคาหกสิบบาทค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างตอนโตนะคะของขวัญดาวนะคะยังอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วเองค่ะรากแบบเดินมาแน่นๆนะคะต้นนี้นะคะหยิบยกตัวอย่างมานะคะเพราะว่าน้องเริ่มไล่สีขึ้นมาแล้วนะคะโทนสีสวยนะคะตัวนี้นะยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะโทนสียิ่งเข้มนะคะฝากไว้ด้วยนะคะขวัญดาวนะคะชุดนี้นะแบ่งขายในราคาหกสิบบาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้โชว์กระดูกนะคะมีชื่อว่าเอกราชค่ะฟอร์มใบดกมากๆนะคะหลังจากจบการแนะนำขายแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมตัวอย่างตอนโตนะคะที่แอมเลี้ยงไว้นะคะมากันต่อเลยนะคะเอกราชนะคะมีลักษณะทรงใบยาวนะคะพื้นใบสีขาวกระดูกเขียวนะคะที่เด่นชัดนะคะตัดด้วยขอบเขียวนะคะต้นนี้สวยมากค่ะสีเรียบๆแต่มีเสน่ห์นะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะเอกราชนะคะวันนี้นะคะคัดต้นโตๆมาได้สี่กระถางนะฝากไว้ด้วยนะคะต้นนี้น้องน่าเลี้ยงจริงๆนะคะหรือท่านใดชอบนะคะรับไปเลี้ยงฟอร์มก่อสักสองกระถางนะคะได้ฟอร์มสวยแบบนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะชมตัวอย่างตอนโตของเอกราชกันค่ะน้องเป็นบอนนะคะลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีขาวนะคะเป็นงานโชว์กระดูกนะตัดงานด้วยกระดูกเขียวนะคะสวยมากค่ะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เรานำนะคะกระถางสี่นิ้วมาแบ่งปันในราคาหกสิบบาทค่ะรายการนี้นะคะจัดอยู่ในตับวีรชนนะคะมีชื่อว่าพันเลืองค่ะเราแบ่งให้นะคะในราคานะคะกระถางละหกสิบบาทนะคะแบ่งให้นะคะหกสิบบาทวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะคะน่าสะสมนะคะเพราะว่าเขาจัดอยู่ในตับนะคะจัดอยู่ในตับวีรชนนะคะเป็นไม้เก่าที่น่าสะสมมากค่ะฝากไว้ด้วยนะคะพันเรื่องนะคะในราคาหกสิบบาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะเป็นบอนกาบนะคะกัดสีชมพูนะคะเข้มๆนะคะออกโทนบานเย็นนะคะฟอร์มใบดกเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหลวงปู่ใหญ่นะคะทิ้งใบยากนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสบายๆเลยนะคะวันนี้นะคะมีมาให้เลือกหกกระถางค่ะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะย้ำอีกรอบนะคะหลวงปู่ใหญ่นะคะแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะความสูงเขานะคะก็จะอยู่ประมาณแปดนะคะถึงสิบเซนก็ประมาณนี้นะคะใช้ปากกาวัดให้นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าขวัญสิรินะคะ วันนี้นะคะนำไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะมาแบ่งปันนะคะขวัญสิริไซส์นี้นะคะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะออกโทนสีชมพูอมแดงนะคะวันนี้นะคะหยิบตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะลักษณะทรงใบนะเขาจะมีใบไผ่และใบหอกนะคะขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเขานะคะนี่นะคะต้นแรกนะคะนี่นะถ้าลักษณะนะคะทรงใบไผ่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็นะคะเป็นขวัญสิริเช่นกันนะคะส่วนต้นนี้นะคะลักษณะเขาจะออกทรงใบหอกนะคะสะโพกกว้างนิดนึงนะคะนี่เลยนะคะชั้นดีเลยนะฟอร์มใบดกด้วยนะเน้นใบก้ามปูเยอะๆนะคะก็จะได้ฟอร์มสวยแบบนี้นะคะกระถางนี้เป็นตัวอย่างนะคะขวัญสิรินะคะแต่ที่เราแบ่งนะคะจะอยู่ในไซส์ตะกร้านี้นะคะความสูงนะ แปดถึงสิบ เซนนะคะในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่ามณีเมืองจันทร์นะคะเป็นไม้ด่างกัดสีนะคะลักษณะทรงใบไทยนะคะโตไปจะกัดสีชมพูนะคะมีความด่างขาวและด่างเหลืองนะคะโตไปจะตัดด้วยงานกระดูกเขียวนะคะเดี๋ยวจะนำตัวอย่างตอนโตมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะมากันที่ราคานะคะสำหรับมณีเมืองจันทร์นะคะความด่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเราแบ่งให้ในราคาเบาๆนะคะมณีเมืองจันทร์ชุดนี้เราแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะเดี๋ยวเลือกให้นะคะเพราะเขามีเชื้อด่างทุกต้นนะคะเท่ากันนะคะมาดูตัวอย่างตอนโตกันบ้างค่ะนี่ค่ะนี่คือตัวอย่างตอนโตนะคะของมณีเมืองจันทร์นะคะโตไปนะเขาจะกัดสีได้เต็มที่กว่านี้นะคะลักษณะทรงใบไทยนะคะต้นที่แอมเก็บก็จะมีความด่างนะคะนี่นะด่างขาวนะคะเห็นไหมคะโตไปนะคะเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะกัดสีชมพูนะคะกระดูกเขียวนะคะกัดสุดนี่คือใบบางนะคะเอามือรองใต้ใบเห็นมือเลยนะคะและที่สำคัญค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากมณีเมืองจันทร์นะคะไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งรายการนะคะในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ รายการนี้นะคะเป็นไม้กัดสีนะคะ มีชื่อว่าสายพระเนตรนะคะ เขาจะกัดสีนะคะ กัดสีแดงกระดูกขาวนะคะ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากๆค่ะ ฟอร์มใบดกนะ แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะสายพระเนตรนะคะ มีมาแบ่งห้ากระถางค่ะ เราแบ่งให้นะคะ ในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะ สายพระเนตรนะคะ กระถางละแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ชมนะคะ ว่าตัวอย่างตอนโตนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะกำลังไล่กัดสีสวยแล้วนะคะกระถางนี้นะคะแอมเปลี่ยนดินนะคะ ขึ้นกระถางห้านิ้วได้ประมาณสองเดือนค่ะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่านะคะ โทนสีน้องสวยมากและที่สำคัญค่ะ ฟอร์มใบดกค่ะ สวยมากค่ะ ใครที่ชอบนะคะ โทนสีนะคะ ไม้กัดสีนะ แนะนำค่ะ สายพระเนตรนะคะ น้องเป็นไม้ที่แข็งแรงน่าเลี้ยงค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงพ่อเจริญนะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ กัดสีนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ ต้นนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวอย่างตอนโตนะคะ วันนี้นะคะหลวงพ่อเจริญนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้นะคะไซส์โตๆแข็งแรงนะคะ คัดมาได้ห้ากระถางค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รายการนี้นะคะแนะนำให้สะสมเลยค่ะ เป็นไม้โทนสีที่สวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หลวงพ่อเจริญในราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ ใบนี้นะคะเป็นตัวอย่างตอนโตของหลวงพ่อเจริญนะคะ อันนี้ยังกัดสีไม่สุดนะคะ โตไปคือสวยมากค่ะนะคะ บางใบนะคะก็จะออกโทนสีเข้มๆนะคะ มีลักษณะทรงใบยาวนะคะ ขอบใบหยักนะคะ สวยมากนะคะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้โทนสีเข้มๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ หลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นไม้ที่สวยนะคะ เลี้ยงง่ายและเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบนะคะ โทนสีสวยนะคะ อยากจะให้เก็บจริงๆค่ะ เพราะว่าน้องนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ดูโทนสีใกล้ๆค่ะ สวยมากค่ะ วันนี้นะคะแบ่งให้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ แบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ ย้ำมานะว่าเป็นลูกไม้กาบนะคะ โทนสีชมพูนะคะ สวยๆนะคะ วันนี้นะ แบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างเปิดนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มีชื่อว่าสุริยะทรงกรดค่ะ วันนี้นำมาแบ่งปันนะคะห้าไซส์ห้ากระถางนะคะ จัดให้นะในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะ สุริยะทรงกรดนะคะ เป็นไม้ด่างเปรอะนะคะ ออกโทนสีชมพูโอรสนะคะ ต้นนี้นะสีละมุนมากค่ะ ที่สำคัญค่ะเลี้ยงนอกตู้นะคะ ลายด่างเปรอะยิ่งชัดเจนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สุริยะทรงกรดนะคะ ไม้ฟอร์มใบดกที่น่าเลี้ยงอีกหนึ่งรายการค่ะ มากันต่อที่ลูกไม้นะคะบอนกาบต้นนี้ค่ะเป็นโทนสีชมพูนะคะมีเม็ดสีแดงด้วยนะคะต้นนี้นะเป็นกาบที่เราผ่ามานะคะนิ่งแล้วค่ะขอใช้รหัสนี้แล้วกันเนาะรหัสนะคะลูกไม้กาบรหัสสองสองเจ็ดนะคะแจ้งมาแบบนี้นะคะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละแปดสิบบาทค่ะวันนี้มีมาสองกระถางนะคะน้องๆทยอยโตนะคะฝากไว้ด้วยค่ะลูกไม้นะคะบอนกาบรหัสสองสองเจ็ดนะคะโทนสีสวยงานโชว์เม็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างเปรอะเช่นกันนะคะลายใบนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะเป็นไม้ฟอร์มใบดกแตกหน่อเก่งนะคะ ต้นนี้นะคะแอมเชียร์เลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้สะสมนะคะแนะนำค่ะต้นนี้คือสวยจริงๆค่ะนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเลี้ยงนอกตู้โทนสียิ่งเข้มและชัดเจนนะคะวันนี้นะคะฉัตรทินกรนะคะเราแบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะย้ำนะฉัตรทินกรนะคะกระถางละแปดสิบบาทนะคะฟอร์มใบดกมากนะคะไซส์ของน้องนะคะความสูงก็จะอยู่ประมาณนะคะแปดนะคะแปดเส้นถึงสิบเส้นนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม้สวยๆแข็งแรงนะคะฉัตรทินกรราคาแปดสิบบาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะลักษณะทรงใบยาวนะคะใบมันวาวเลยนะกัดสีชมพูเรือนแสงนะคะต้นนี้สวยมากค่ะฟอร์มใบดกนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่เลยค่ะชั้นใบดีมากค่ะวันนี้นะคะเรานำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะฝากไว้ด้วยนะมณีสัตบันกระถางสี่นิ้วแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะโทนสีสวยมากค่ะให้ดูใกล้ๆนะใบมันนะคะสวยมากค่ะท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะแนะนำเลยค่ะสองกระถางนะคะเป็นบอนกอที่สวยงามนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ และสองต้นนี้นะคะสองกระถางนี้นะคะเป็นบอนกาบค่ะมีชื่อว่าหลวงพ่อเพชรนะคะเป็นบอนกาบนะคะโทนสีชมพูนะคะฟอร์มใบดกและอีกอย่างหนึ่งนะคะชั้นกาบคือสวยมากค่ะวันนี้นะคะมีมาแบ่งสองกระถางนะคะหลวงพ่อเพชรนะคะเราแบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวเลือกให้เนาะกระถางไหนก็ได้นะคะฟอร์มสวยเท่ากันนะคะความสูงก็ไม่น้อยหน้ากันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะหลวงพ่อเพชรนะคะบอนกาบสวยๆที่น่าสะสมนะคะในราคากระถางละแปดสิบบาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายค่ะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะถ้าเลี้ยงแดดจัดๆจะออกโทนป้ายแบบนี้เลยนะคะป้ายสีชมพูสดๆนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวันนี้นะคะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบฟอร์มกอนะคะรับไปสักสองต้นนะคะไปจัดฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะไซส์น้องนะคะพร้อมขยับขึ้นกระถางแปดนิ้วทำฟอร์มกอได้แล้วนะคะเห็นไหมคะก็สวยมากค่ะองค์หญิงทอฝันนะคะฝากไว้อีกหนึ่งตัวเลือกนะคะให้ลูกค้านะคะได้เลือกสะสมกันนะคะองค์หญิง
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ หนึ่ง
ร้อยห้าสิบหก ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีต้นไหนสวยถูกใจกันบ้างไหมค่ะสำหรับนะคะรายการนี้นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะมีบวกค่าบริการนะคะจัดส่งด้วยนะคะ ลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้านะคะ เก็บเงินปลายทางค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบ บาททุกบ้านค่ะ สั่งได้นะคะ หนึ่ง ต้นนะคะ สอง ต้น สาม ต้น สี่ ต้น หรือ สิบ ต้นนะคะ ก็คิดบริการค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะ ช่องทางติดต่อลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะ บอนสีค่ะ โทรสั่งได้นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อขอดูรูปต้นไม้ได้นะคะ ในการจัดส่งนะคะ เราจะมีการจัดส่งในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายนนะคะ ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ลักษณะการแพ็คจัดส่งเราส่งให้ทางกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ สวยไหมคะบอนสีที่แอมนำมาโชว์ในวันนี้นะคะ เป็นบอนสีฟอร์มก่อที่เราเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างค่ะ หายกันไปนานนะคะ ทางสวนเรานะคะ มีดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานมาแบ่งขายให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะ มีความกังวลว่าไม่รู้จะใช้ดินอะไรปลูกบอนสีนะคะ ทางสวนเรามีแบ่งขายให้ด้วยค่ะ เราทำมาสามไซส์ด้วยกันนะคะ ไซส์ที่หนึ่งนะคะ สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ ไซส์ที่สองนะคะ สี่จุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ และไซส์ที่สามนะคะ เก้าจุดห้า กิโลกรัม สามร้อยแปดสิบ บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ เป็นดินนะคะ ผสมใบก้ามปูนะคะ บดหยาบให้พร้อมใช้งานหมักโดยธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเกิดจากการย่อยสลายโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้หมักไม่ได้ปรุงใดๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถใช้ปลูกได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ดินนะคะ ปลูกบอนสีจากทางสวนบ้านนะบอนสีค่ะสำหรับคลิปนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ